พี่น้อง เชฟเขยมักม่วน วันนี้จะทำกับข้าวเมนูอะไรไปดูกันครับ ทางกระทะน้ำฮ้อนเดือดๆนะพี่น้อง ดูสิเรามีอะไรบ้าง โอ้โห ดูครับ ดู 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 ดูฝีมือเขาครับ สมัยก่อนเขาจะเป็นเชฟถนัดขวา แต่ทุกวันนี้เขาคือเชฟมักม่วน อันนี้คือปลาครับ ปลา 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 คอยดูนะครับ เขาใส่ปลาลงไปแล้ว หลังจากนั้น เทบุ่มเลยครับ มันโดนที่บ่อความ มันก็จะมี เดี๋ยวผมเบิ่งกัน มะเขือ พริกไทยอ่อน แล้วก็ขิง ดูคล้ายๆ น่าจะเป็นผัดฉ่านะครับ ผัดฉ่าครับ ดูครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินครับ ถ้าเขาได้ลงมือทำ โน่นครับ เมื่อกี้คือน้ำปลา ต่อไปคือซอสหอยครับ ซอสหอย โอ้ย พี่น้องเอ้ย กี่กระตือข่อยฮ้อง หิวเขา อันนี้คือเจซูครับ เจซู ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกะล้นครับ อันนี้คือซูก้า ซูก้า โอ้ เล็กน้อยพะวะ ตาย เบาหวานข่อยสิบ่ขึ้นบ่เนาะ เอา จวดนะครับ จวดแล้ว อันนี้คือ water water น้ำ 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 พี่น้องเบิ่ง ปื๊ด หอมคักขนาดพี่น้อง เตะดังเขยเม็กนวลๆ เลยครับ เอาละครับ เขากำลังละเลงครับ ละเลง ดู ดูลีลาของเขา เดี๋ยวสิถอยออกมาไกลๆ พี่น้อง โอ้ เบิ่งครับพุ่น เวลาเขาทำกับข้าว เขาจะมีความสุขในการทำมากเลยครับพี่น้อง
กินยังมีความสุข
ถ้าได้กินยิ่งมีความสุขครับ เอามาใกล้ๆ ครับ อันนี้ก็คือ ไอ้ที่เขาเอาไปนึ่งใส่หอยแมงภู่ครับ
ใบโหระพา
ใบโหระพาครับ เอาดูนะครับ ดีนะครับ เชฟผู้นี้บ่โยนอันกระทะโยนตะหลิวถิ่ม คือจังเชฟชื่อดัง เชฟชื่อดังโยนแล้วก็ไปนำเอาคือเก่า ไผสิทนนั่นซื้อปานนั้นเนาะพี่น้อง เอาละครับ ยังไม่นัว ยังไม่นัว น้ำปลาลงไปอีก 1 ช้อนชา อันนี้คิดว่าเขาสิเด็ดใบบ่พี่น้อง น่าจะเด็ดนะครับ คงบ่ถิ่มเบิดก้างเนาะ เอา พี่น้อง โอ้ หอม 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 หอมมากเลยครับ หอมมากเลย พี่น้องขอจามนะจักบาทครับ โอ้ เอา ฟาดบึ้ม เบิด ปิดครับ ปิดแก๊สบัดเดี๋ยวนี้ นี่แหละครับ หม่องสิจบแล้วพี่น้อง หม่องสิเอากันหม่องนี้ละนี่ หม่องสิแล้วละครับนี่ เบิด เบิดตอนนั้นทั้งแซ่บหอมแฮงพี่น้องเอ้ย ดูครับ ลีลาของเขา โอ้ ยุงกับกัด เอา ปาด พี่น้องเอ้ย มาสะออนเลย เปิด เบิ่งแหน่พี่น้อง พูน เอาใส่จานเนี่ย แต่แม่ยังสิจัดจานให้แน่จักบาทแม่ เออ จัดจานนะ เออ นั่นละ ปาด พี่น้องเอ้ย เอาละ เอามาโซ่จักบาทนะ อู้ น่ากินมากครับ น่ากิน พี่น้อง อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สิไปกินข้าวก่อนพี่น้อง มันยาวหลายเด้อพี่น้อง อยากหิว ไอ้จะกินนำ ลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ